ว่ามีเงินหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะสำหรับในปกสลากล่าสุดเป็นปกชุมชนนะครับเนาะในคลิปนี้จะมาดูเลขเด็ดนะครับซึ่งหลายๆงวดนะครับที่ผมเคยทำเนี่ยเลขมันชอบมาออกก่อนปกนะครับเนาะสมมติว่านะครับจะ เลขในงวดวันที่16ตุลาเนี่ยนะครับมันมักจะไปเอาปกของในงวด นะครับก่อนหน้าไปอีกนะฮะก็คืองวดวันที่1พฤศจิกเนี่ยสมมุตินะครับสมมุติเนาะเนี่ยมันมักจะออกแบบนี้แหละนะครับมักจะออกก่อนปกนะครับในตัวเลขนะครับเราก็มาดูนะฮะมาลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าจะได้
เออเป็นใหญ่
นะครับในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะจะเป็นปกไหนนะครับที่จะมาออกเนี่ยในงวดของวันที่1นะครับ1พฤศจิกายนนะครับเนาะปี67ซึ่งคาดการไว้ว่านะครับอีกประมาณ15วันนะครับเนาะประมาณวันที่ไม่ใช่ประมาณสิก็คือวันที่15วันที่15พฤศจิกายนให้ทายเป็นวันอะไรนะครับ
โอ้
ปึ๊บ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 บางท่านก็ทายถูกนะครับวันที่15นะครับก็จะเป็นวันลอยกระทงลอยกระทงนะฮะเนาะ
เจ้าพี่น้อง
เลยนะครับวันลอยกระทงปีนี้นะครับเนาะก็จะเป็นนะครับวันที่15นะครับวันศุกร์ที่15พฤศจิกายนก่อนหวยออก1วันเลยนะครับเนาะนั่นแหละก็แสดงว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยปกวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยก็จะเป็นปกลอยกระทงนะครับลอยกระทงนะลอย กระทงซึ่งนะครับนั่นแหละปกมักจะนะครับ ปกจะออกมาก่อนวันลอยกระทงนะครับ ฟังดูอาจจะงงๆไม่งงนะฮะเนาะก็คือนะฮะเดี๋ยวผมมาไล่ดูตั้งแต่ในปี63เลยนะครับบางท่านถามว่า ทำไมชอบย้อนหลังนะครับเนาะทำไมชอบคำนวณย้อนหลังก็จะได้รู้ที่ไปที่มานะฮะว่าตัวเลขมันไปมันมายังไงนะครับไม่ใช่ว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บมาเขียนตัวเลขเลยนะมันต้องมีที่ไปที่มานะครับเนาะเนี่ยเหมือนในปี63เนี่ยไล่มาตั้งแต่ปี63เลยปี63นะครับวันลอยกระทงในปี63เนี่ยนะครับก็จะเป็นวันที่31 ตุลา31ตุลาคม เนี่ยเป็นวันลอยกระทงปกมันก็เลยมา เป็นงวดของวันที่16เนี่ยมันมักจะมาก่อนนะปกจะมาก่อนวันลอยกระทงนะครับปี63นี่ส่วนในปีนะครับนี่ตามนี้เลยตามปกเนี่ย ส่วนในปี64นะครับปี64นี่ก็จะเป็นนะครับสำหรับในวันที่19เนาะ 19 พฤศจิกายนนะครับปี 64 เนี่ย จะเป็นลอยกระทงนะครับปกมันก็เลยเลื่อนมาออกก่อนนะครับก็คือปกวันที่ 16 เนี่ย ปกจะมาออกก่อนวันลอยกระทงส่วนในปี 65 นะครับปี 65 นี่ก็จะเป็นนะครับวันลอยกระทงก็คือวันที่ 8 นะครับเนาะ8 พฤศจิกนะครับก็เนี่ย ปกก็เลยต้องมาก่อนนะครับเนาะ8 พฤศจิกายนปี 65 นั่นแหละปกก็เลยมาก่อนนะฮะแล้วก็ในปีที่แล้วนะครับปี 66 วันลอยกระทงนะตรงกับวันที่ 27 พฤศจิกายน นะครับก็ นั่นแหละนะครับมันก็ ปกนี่วันที่ 16นะ นี่แหละ ปี 66 ก็ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 15นะพฤศจิกายนนะครับคงจะไม่เป็นงวดของวันที่ 16 หรอกนะครับเพราะว่ามันต้องก่อน
มาจะไป
นะครับเพราะว่าเลข ลอยกระทงวันที่ 15 นะปกมันก็ต้องเป็นวันที่ 1 นะอันนี้จากตามที่ผมคาดการไว้นะครับบางทีมันอาจจะไม่มาตามนี้ก็ได้นะครับซึ่งนั่นแหละนะมาดูปกล่วงหน้านะครับมาไล่ดูตั้งแต่ในปี 63 เลย นะครับปี 63 วันลอยกระทงนะครับก็คือ นี่เลยนะครับ 63 นะก่อนหน้าก็ต้องเป็นวันที่ 1 ตุลา
จะพักไฟแดงแล้ว
ซึ่ง เลขในวันที่ 1 ตุลา วันลอยกระทงไม่ต้องไปดูเลยนะครับนี่มาดูงวดก่อนของวันลอยกระทงปี
อัดจักหน่อย
63 นะครับเลขที่ออกนี่ก็จะเป็น
คือบ่ใกล้ๆทางเขาจังอัด
นะครับในที่ใน 8
แต่ทางเขาก็สิอัดอีก
8 9 3 5 9 นะครับ
ถ่ายบรรยากาศ
ซึ่งผมลองไล่ดูมาแล้วนะครับเนาะ เลข 5 นะครับ เลข 5 เด่นเลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าที่หวยจะออกจริงๆอ่ะว่าจะมีไหม5นะครับบางทีอาจจะไม่ออกก็ได้เนาะนะฮะเป็นงวด
บ่กินก็บ่หาวเด้ล่ะ
มันถือ
ถือออกมากินมันก็หาว
ที่แล้วมันออกไปทางข้างบนข้างล่าง
แดดต้องใส่แว่นตาดำ
รอบนี้อาจจะไม่มีก็ได้นะฮะเลข 5 ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอันนี้แค่ปีแรกนะครับเนาะปีแรก
ตา แต่ถ้ามีหมอนผมนอนแน่
นะ ปี 64 ปี 64 วันลอยกระทง
ตึ๊ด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  เดี๋ยวใส่เสียงไว้
วันที่ 16นะครับก่อนหน้าวันที่ 16 ก็ต้องเป็นวันที่ 1 นะครับเนาะพฤศจิกนะผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่
ไหม
บ่ทางเทิงหยุด
0
นี่วะ
3 7 9 5เห็นไหมครับ
เอา
ออกเหมือนกัน 2 ปีติดๆเลยนะครับในปี
โอ้โหติเนาะ
63 กับ 64 ส่วนในปี 65 นะครับ 65งวดก่อนก็เป็นวันที่ 16 ตุลานะครับเพราะว่างวด 1 พฤศจิกเนี่ยเป็นวันลอยกระทง ไม่เอาในงวดนี้มาเอาในงวดก่อนหน้านะครับมาดูว่ามันออกเลขไหน นะครับในปี 65 นี่ก็ออกไปที่ใน 1
สั้นเนาะ
0 6 1 5เห็นไหมครับ
แต่ภาพบ่ชัด
มี 5 เหมือนกันในล่างเลย
จะแพงอ่ะเนาะ
บังเอิญไหมครับ ไม่บังเอิญหรอกนะครับเนาะผมว่านะครับเนาะ
ซื้อมาแล้วว่าจะมื่นเนาะ
มันมีที่ไปที่มานะครับในตัวเลขนี่แล้วก็มาดูในปีที่แล้วนะครับในปี 66 เนี่ย วันลอยกระทงวันที่ 16 พฤศจิกก็ไปดูปกก่อนหน้านะฮะก็คือวันที่
เจ้าก็คือบ่ให้ข่อย
1 พฤศจิกนะครับนี่แหละเป็นปกแบบนี้
เธอบอกว่าให้วางไว้เนาะ
แล้วก็เลขที่ออกก็เป็นในที่ใน 9 5 1 6 3
เฮ็ดตามความประสงค์ของเธอนั่นล่ะ
นั่นแหละนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะๆ2งวด2ปี
ใบเด้อ
ติดๆนะฮะที่ปกก่อนหน้า
ข้อยว่าวัดนี้แท้ๆล่ะจื่อได้แล้ว
ของลอยกระทงเนี่ยเลขออกเหมือนกัน
ว่ามันเป็นหนูข้างหลัง
นะครับ 51 95 59 15 51
ข้อยไปนั่งอยู่หั้นแล้วเพิ่นก็ เลื้อยมาในน้ำ
เดี๋ยวงวดนี้จะซื้อตัวไหน
จับหาง
นะครับแต่ที่แน่ติด
บ่เห็นหัวเนาะได้จับแต่สองหาง
เลขนี้ไว้นะครับ เหมือนเดิมย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับก็บางทีหวยจะไม่มีอาจจะไม่ออก5ก็ได้นะครับเนาะเป็นปกก่อนนะครับเป็นปกล่วงหน้านะครับก่อนหน้าเนาะ
แต่ว่าหลาย หลายสี
เลขมันชอบมาออกก่อนปกนะครับนี่เลยนะครับล่าสุด5จะ5ไหนนะครับเนาะเท่าที่ดูแล้วนะครับมันก็เลขใกล้เคียงอยู่นะครับเนาะใกล้เคียงยังไงนะฮะอันนี้ก็
มีพ้องเอว
5 คู่กันกับ9เนาะ
นะปูบ่
อันนี้5คู่กันกับ9อันนี้5 คู่กันกับ 1 อันนี้5คู่กันกับ1เนี่ยมันก็เลขใกล้เคียงนะครับ
นี่เพิ่นพากันเว้ากันอยู่ที่นี่
นะมันก็0หายไปไหนนี่อาจจะเป็นใกล้เคียง9อาจจะเป็น8หรือใกล้เคียง1อาจจะเป็น2เนี่ย อาจจะ เป็นไปได้ว่าจะเป็น58 50หรือ52นะครับหรือใกล้เคียงกันไปอีก53เนี่ยหรือจะเน้นๆ5ก็ได้นะครับ เนาะแต่เท่าที่ดูสถิติแล้วเนี่ยมันจะมาเนาะมาล่างก็มาล่างด้วยกันนะครับเนี่ยปีที่แล้วมาบน ปีนี้ ผมว่ามีโอกาสที่จะมาบนนะครับ เนาะ ลองซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับปกสลากล่วงหน้านะครับลอยกระทงเนี่ยนะฮะถ้าเป็นลอยกระทงไหมนะครับหรือเนี่ย นี่เลยเนี่ยเนาะ ลอยกระทงวันที่15ก็อาจจะมีเด่น5ก็ได้เนี่ยนะมันก็บังเอิญนะครับเนาะ ขึ้น15ค่ำ ขึ้น15ค่ำ นะครับ ก็นะ <laughs> มีลุ้นนะครับเนาะใครทุนน้อยนะครับก็อาจจะซื้อติดไว้นะหรือใครชอบซื้อไว้ติดไว้ใครที่ไม่ชอบนะฮะก็ผ่านได้นะครับสำหรับที่ในคลิปนี้แล้วกันนะครับหรือว่า นั่นแหละนะครับมันก็อาจจะออกตามนะครับในปกล่าสุดนี้ก็ได้เนาะนะครับ แต่ปกเนี่ยในงวดที่แล้วเท่าที่สังเกตดูเนี่ยมันไปออกก่อนหน้านะครับเนาะเนี่ย59เนี่ย มีที่ไปที่มาเลยมันก็ไปออกก่อนหน้านะครับเพราะว่าปกก่อนหน้านี่มันเป็นปก นะครับของ ปกของพัทลุงเนาะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อน นะฮะใช่นะครับ ก็ถ้ามันจะออกในปีนี้นะครับ หรือมันจะออกในตรงนี้นี่ อันนี้ข้อมูลปวสนะครับเนาะ ถ้าจะออก นี่ ถ้า5จะมานะครับนี่มันชอบออกย้อนหลังนะครับ เอาของงวดที่แล้ว มาออกในงวดนี้นะครับ มาจับในงวดนี้ นี่ในงวดก่อน แปลงวดนู้นนะครับไม่งงนะเอาง่ายๆเลยไม่ต้องไปงงนะฮะนี่ เอาอยู่ในนี้นี่นำไปสลับกันนะครับ นะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะก็ขอให้นะครับทุกท่านเนี่ยโชคดีแล้วกันนะครับเฮงเฮงปังปังนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับเนาะ
ชื่อได้บ่
งวดก่อนเดี๋ยวนะครับผมน่าจะดูผิดเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในครั้งก่อนเป็นหนองคาย
เรากำลังเอาผ้าจับ
อะไรโลด
ผมดูผิดไหมเนี่ยหนองคาย
เออข้อยก็ว่าจะใส่รอบหน้า
จำนวนประชากรเนาะชอบออกย้อนหลังนะครับจำนวนประชากร
เราบ่ได้ใส่ผิด
รอบหน้าอย่าบอก
งวดหนองคายนี่ก็ไปออกของงวดก่อนนะครับก็คือ พัทลุงเนาะ จำนวนนะครับประชากร หนองคายนะครับ 514 0 514021 514021นี่ ก็ลองนำไปสลับกันอยู่ในตรงนี้แล้วกันนะครับ อยากจะเป็น51ไหม52ไหม นะฮะ50หรือเปล่า ถ้าจะมาเนาะ41 40 42 2021นะนี่แหละนะครับ54เนี่ย นะมันชอบไปออกย้อนหลังนะในงวดที่แล้วนะครับก็ออกย้อนหลัง นี่ที่ออก59ก็ไปออกของในงวดนี้นะครับ พัทลุงนะ เนี่ยจำนวนประชากรนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยจำนวนประชากรของ พัทลุงนะครับ52เนี่ย59เนี่ย รู้ที่ผมเน้นให้นะก็มาออก นี่แหละ นะ โอเคนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ